สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nonstop Investment ช่องที่จะนำเนื้อหาสาระการลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน ทองคำ เงินแท่ง คริปโต และสินทรัพย์อื่น ๆ ที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อน ๆ ฟัง เอาละค่ะ เราไปเข้าเนื้อหาสาระที่น่าสนใจในวันนี้กันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ มาเจาะลึกกัน ช่วงนี้บรรยากาศอาจจะตึง ๆ หน่อยสำหรับนักลงทุนหลาย ๆ คนนะคะ
ครับผม
เปิดพอร์ตมานี่อาจจะใจหายได้เลย เพราะเห็นแต่สีแดงเต็มไปหมดเลย ซึ่งภาพแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับเรานะคะ แต่เป็นภาพที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกเลย
ใช่ครับ
วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันค่ะว่าเบื้องหลังของภาวะตลาดแดงที่ว่าเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วที่สำคัญเลยคือ เราควรจะมองสถานการณ์นี้ยังไงดี
ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมากตอนนี้ก็คือบรรยากาศการลงทุนทั่วโลกเลยนะฮะ เข้าสู่โหมดที่เรียกว่า risk off
Risk off.
หรือการปิดรับความเสี่ยงพร้อมกันหมดเลย พูดง่ายๆก็คือนักลงทุนส่วนใหญ่เลือกที่จะลดการถือสินทรัพย์เสี่ยงลงชั่วคราวก่อนครับ
อ๋อ พอพูดว่า risk off ก็เห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ เพราะถ้าไปดูข้อมูลจริง ๆ ก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐที่ก่อนหน้านี้วิ่งขึ้นมาแรงๆ หลายเดือนก็ปรับตัวลง
ครับนำมาก่อนเลย
แล้วตลาดหุ้นทั่วโลกก็ตามไปด้วย ส่วนตลาดเอเชียรวมถึง SET Index ของไทยเราก็ลงเหมือนกัน
แต่บ้านเราอาจจะยังโชคดีหน่อง
ใช่ค่ะ ยังลงไม่หนักเท่าที่อื่น อาจจะเพราะก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ขึ้นไปแรงเท่าไหร่ แต่ตัวที่มาซ้ำเติมบรรยากาศให้มันดูน่ากังวลขึ้นไปอีก ก็คือตลาดคริปโตอะ
โอ้โห อันนั้นหนักเลยครับ โดยเฉพาะบิตคอยน์ที่ดิ่งลงแรงมาก
การที่มันปรับตัวลงพร้อมกันในหลาย ๆ สินทรัพย์แบบนี้ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเกิดจากหลาย ๆ ปัจจัยที่มันมาสุกงอมในเวลาไล่เลี่ยกันพอดี
ตรงนี้แหละค่ะที่อยากจะชวนคุยกันจริง ๆ ว่าอะไรคือตัวจุดชนวนที่ทำให้ทุกคนเหมือนพร้อมใจกันเทขายขนาดนี้ ถ้าให้เดาเรื่องแรกที่คนพูดถึงกันเยอะสุดๆเลย คงหนีไม่พ้นเรื่องฟองสบู่หุ้นเทคและ AI
ประเด็นใหญ่สุดเลยครับ
ที่มันวิ่งขึ้นมาแบบบ้าคลั่งมาจนหลายคนเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะราคามันอาจจะแซงหน้าความเป็นจริงไปไกลแล้วหรือเปล่า
คือสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้มันคือจิตวิทยาของตลาดเลยครับ พอความคาดหวังมันถูกตั้งไว้สูงมากๆ
ค่ะ
พอมีแค่ข่าวลบเล็ก ๆ น้อย ๆ เข้ามากระทบ หรือมีสัญญาณว่าการเติบโตอาจจะไม่สวยหรูเหมือนที่คิดไว้
อืม
มันก็เหมือนเข็มที่พร้อมจะจิ้มลูกโป่งที่มันตึงเปรี้ยเลยครับ มันกระตุ้นให้เกิดการเทขายทำกำไรครั้งใหญ่ได้ทันทีเลย เพราะนักลงทุนที่เข้ามาเก็งกำไรเขาก็กลัวว่าปาร์ตี้จะเลิก ก็เลยต้องรีบชิงออกก่อน
เหมือนแต่ว่าพอความคาดหวังมันสูงมากๆ ความอดทนต่อข่าวร้ายมันก็ต่ำลงไปด้วย แค่สะกิดนิดเดียวก็พร้อมจะพังครืนลงมาได้เลย
ถูกต้องครับ
และพอมีกลุ่มเทคที่อ่อนไหวมากๆ เป็นตัวนำตลาดอยู่แล้ว ก็ดันมาเจอกับปัจจัยคลาสสิกอีกตัวหนึ่งที่เหมือนเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย นั่นก็คือความไม่แน่นอนเรื่องนโยบายดอกเบี้ยของเฟด
ครับผม ตลาดยังเดาทิศทางไม่ถูกเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งตลาดเกลียดความไม่แน่นอนเป็นที่สุดเลยครับ ธรรมชาติของนักลงทุนคือต้องการความชัดเจนเพื่อที่จะประเมินอนาคตได้
อืม
แต่ตอนเนี้ยทิศทางยังไม่ชัด ตัวเลขเศรษฐกิจบางตัวก็ออกมาดูก้ำกึ่งกึ่งๆ นักลงทุนส่วนใหญ่เลยเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุดไว้ก่อน
ก็คือลดความเสี่ยง
ใช่ครับ ลดความเสี่ยงก็คือการขายหุ้นออกมา แล้วก็ไปถือเงินสดหรือพันธบัตรระยะสั้นแทน มันเป็นปฏิกิริยาที่สมเหตุสมผลในภาวะแบบนี้ครับ
แต่ว่ามันมีอีกองค์ประกอบหนึ่งในรอบนี้นะคะ ที่รู้สึกว่ามันต่างจากรอบก่อนๆ
ครับ
ปกติเราจะคุยกันแค่เรื่องหุ้นเรื่องดอกเบี้ย แต่ครั้งนี้ดูเหมือนจะมีแรงกระแทกมาจากอีกโลกหนึ่งเลย คือการร่วงลงอย่างหนักของตลาดคริปโต
อ๋อ ประเด็นนี้สำคัญมากครับ
คือนักลงทุนหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้มันเชื่อมกันชัดเจนมาก มันมีกลไกอะไรที่ส่งผลกระทบโดยตรงขนาดนั้นคะ
ครับ ประเด็นนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้การปรับฐานรอบนี้มันรุนแรงกว่าที่คาดไว้ด้วยซ้ำ เพราะว่านักลงทุนจำนวนไม่น้อยเลย โดยเฉพาะรายย่อยใช้ leverage
เงินกู้ยืม
ใช่ครับ เงินกู้ยืมมาลงทุนในคริปโตเพื่อขยายผลตอบแทน ทีนี้พอราคาคริปโตร่วงแรงจนถึงจุดที่ต้องหาเงินไปเติมสถานะ หรือที่เรียกว่า margin call
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พวกเขาจำเป็นต้องขายสินทรัพย์อื่นที่มันมีสภาพคล่องสูงๆ แล้วก็ยังพอมีกำไรอยู่ เพื่อเอาเงินสดไปโปะ
ซึ่งสินทรัพย์นั้นก็คือหุ้น
ถูกต้องครับ สินทรัพย์นั้นก็คือหุ้น นี่เลยเป็นครั้งแรก ๆ ที่เราเห็นชัดเจนเลยว่า ระบบนิเวศของคริปโตเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นแหล่งเงินกู้ขนาดใหญ่ที่ไม่มีการควบคุม
อือหือ
แล้วพอระบบมันพังมันก็เกิดแรงขายลามข้ามตลาด มาอย่างตลาดหุ้นอย่างรุนแรงเลย เป็น domino effect ที่คาดเดายากมากครับ
โห เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนมีระเบิดหนี้ซ่อนอยู่ แล้วพอเกิดระเบิดขึ้นในตลาดคริปโตสะเก็ดระเบิดมันก็กระเด็นมาโดนตลาดหุ้นเต็มๆเลย
ครับผม
ซึ่งเป็นความเสี่ยงรูปแบบใหม่ที่เราไม่ค่อยเห็นในอดีตนะคะ แล้วพอมีแรงขายจากฝั่งคริปโต มาเสริมแรงขายเดิมๆที่มีอยู่แล้ว ก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีก
หนักขึ้นไปอีกครับ
ทั้งเรื่องการขายทำกำไรของคนที่ถือหุ้นมานานแล้วเห็นท่าไม่ดี
ใช่ครับ พวก profit taking ก็มาเลย พอมีแรงขายระลอกแรกเข้ามา มันก็ไปกระตุ้นให้นักลงทุนที่กำไรอยู่แล้ว ตัดสินใจขายตาม
แล้วถ้ามองมาที่บ้านเราเองล่ะคะ ปัจจัยเฉพาะของไทย
ของไทยเองก็ต้องยอมรับครับว่าเศรษฐกิจเรายังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
ค่ะ
นักลงทุนต่างชาติเลยยังไม่กล้ากลับเข้ามาเต็มตัว ยังอยู่ในโหมดแบบว่ารอดูมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มันชัดเจนจากภาครัฐก่อน มันเลยกลายเป็นว่าปัจจัยลบจากทั่วโลกก็ถาโถมเข้ามา
ในขณะที่ปัจจัยบวกในประเทศเราเองก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะต้านทานไหว
ถูกต้องครับ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องเดียว แต่มันเป็นเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบเลย
Perfect Storm เลยครับ คือมีทั้งความกังวลเรื่องฟองสบู่ มีความไม่แน่นอนเรื่องดอกเบี้ย แล้วก็มีตัวเร่งปฏิกิริยาใหม่ๆ อย่างการล่มสลายของ leverage ในตลาดคริปโตมาผสมโรงอีก แล้วแบบนี้เราควรจะตีความสถานการณ์นี้ยังไงดีคะ มันน่ากังวลขนาดไหน
คำถามนี้สำคัญมากครับ เพราะคำตอบของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราสวมหมวกใบไหนอยู่ เราเป็นนักลงทุนสไตล์ไหน
อ๋อ สำหรับมุมมองแรกเลยนะฮะ คือมุมมองของสายเก็งกำไรหรือนักลงทุนระยะสั้น
ค่ะ
สำหรับกลุ่มนี้ต้องบอกว่านี่คือสัญญาณอันตราย เพราะโมเมนตัมของตลาดมันได้เปลี่ยนจากโหมด กล้าได้กล้าเสียหรือ risk on มาเป็นโหมดเน้นความปลอดภัยหรือ risk off อย่างชัดเจน
อืม
หุ้นที่เคยแข็งแกร่งก็อาจจะหมดแรง หุ้นที่อ่อนแออยู่แล้วก็จะยิ่งลงหนักกว่าเดิม ช่วงเวลาแบบนี้คือช่วงที่ต้องระมัดระวังตัวสูงสุด โดยเฉพาะคนที่ใช้ leverage
เพราะความผันผวนสูง
ใช่ครับ อาจจะโดนบังคับขายขาดทุนได้ง่ายมาก เรียกได้ว่าสภาพอากาศมันไม่เอื้อให้ออกเรือเลยครับ
แล้วสำหรับคนที่ไม่ใช่สายซิ่งล่ะคะ คนที่มองการลงทุนเป็นเรื่องยาว
นั่นคือมุมมองที่ 2 ครับ มุมมองของนักลงทุนระยะยาวหรือสายสะสม
ๆ ค่ะ
สำหรับคนที่ลงทุนในหุ้นหรือกองทุนที่มีพื้นฐานดีๆ เนี่ย การที่ตลาดปรับตัวลงสัก 10-20%ในระยะสั้นเนี่ย
อืม
ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดามากในการลงทุนระยะยาว และบ่อยครั้งที่สถานการณ์แบบนี้กลับกลายเป็นโอกาสเลยนะครับ
โอกาสเลยนะคะ
ใช่ครับ หรือเป็นช่วงเวลาของเทศกาลลดราคา ให้ได้เข้าสะสมของดีในราคาที่ถูกลง หากเรามั่นใจว่าพื้นฐานของกิจการที่เราลงทุนเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลงอย่างมีนัยสำคัญ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพแล้ว แทนที่จะตื่นตระหนกไปกับตลาด เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีแนวทางหรือแผนการรับมือกับสถานการณ์แบบนี้อย่างไรได้บ้าง
ครับ ข้อแรกเลยและสำคัญที่สุดคือ กลับไปที่แผนการลงทุนของตัวเองครับ
กลับไปที่แผนของตัวเอง
ใช่ครับ ก่อนจะทำอะไรอย่างอื่น ลองกลับไปทบทวนดูว่าเป้าหมายหลักของการลงทุนของเราคืออะไร เพื่อการเกษียณในอีก 20 ปีข้างหน้า หรือเพื่อเก็งกำไรในอีก 3 เดือนข้างหน้า
ค่ะ
ถ้าเป้าหมายยังเป็นระยะยาว การผันผวนระยะสั้นก็เป็นเพียงแค่เสียงรบกวนหรือ noise ที่เข้ามาระหว่างทางเท่านั้นเองครับ
ซึ่งมันก็นำมาสู่ข้อ 2 ที่พูดง่ายแต่ทำยากมาก คือ อย่าเพิ่งรีบขายของดีเพราะความกลัว
ยากที่สุดเลยครับข้อนี้
การแยกราคาหุ้นออกจากคุณภาพของธุรกิจในช่วงที่ตลาดแพนิคเนี่ย มันท้าทายสุดๆเลย
ถูกต้องครับ ถ้าบริษัทที่เราถือหุ้นอยู่ยังทำกำไรได้ดี มีความสามารถในการแข่งขัน และยังเติบโตได้ การที่ราคาหุ้นลงตามภาวะตลาด ไม่ได้แปลว่าธุรกิจนั้นแย่ลงเสมอไป นี่คือจุดที่ต้องใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับเรื่อง leverage ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ด้วย
ใช่เลยครับ
อ่า จริงด้วยค่ะ การระมัดระวังการใช้ leverage หรือทางที่ดีคือไม่ใช้เลยในช่วงแบบนี้
ใช่ครับ การไม่ใช้เงินกู้ยืมหรือ Margin ทำให้เรามีข้อได้เปรียบที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือเวลา
เวลา
ครับ เราสามารถถือรอให้ตลาดฟื้นตัวได้นานเท่าที่ต้องการ โดยไม่มีใครมาบังคับขาย แต่ถ้าใช้ leverage อยู่ ต้องประเมินความเสี่ยงให้ดีว่า ถ้าตลาดลงไปอีก เราจะโดนบังคับขายไหม
อืม
ถ้าความเสี่ยงมันสูงเกินไป อาจจะต้องพิจารณาลดขนาดสถานะลงมาบ้าง เพื่อความปลอดภัยครับ
แล้วสำหรับคนที่มีเงินสดรออยู่ หรือคนที่ยังมีเงินเดือนเข้ามาเติมทุกเดือนล่ะคะ ควรจะทำยังไงดีจะเข้าซื้อเลยดีไหม
แนวทางที่ 4 ก็คือทยอยซื้อสะสม แทนการทุ่มหมดหน้าตักหรือ all in ครับ
DCA
ใช่ครับ หากเราเล็งเห็นว่าหุ้นหรือกองทุนเป้าหมายมีราคาน่าสนใจแล้ว อาจใช้วิธีทยอยเข้าซื้อเป็นรอบๆ หรือที่เรียกว่า DCA เพื่อเฉลี่ยต้นทุน
ค่ะ
เพราะความจริงก็คือ เราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าจุดต่ำสุดมันอยู่ที่ไหน การทยอยเข้าจะช่วยลดความเสี่ยงจากการซื้อผิดจังหวะได้ แล้วยังช่วยลดความเครียดทางจิตใจด้วย
มันเหมือนเป็นการบริหารความเสี่ยง และความรู้สึกเสียดายไปพร้อม ๆ กันนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
และข้อสุดท้ายที่น่าจะช่วยให้เราผ่านช่วงนี้ไปอย่างมีสติ ก็คือการติดตามข่าวสาร
ครับ แต่ต้องเป็นการติดตามปัจจัยสำคัญโดยที่ไม่ต้องหมกมุ่นเกินไป
อ๋อ
สิ่งที่คนจับตาดูคือทิศทางนโยบายดอกเบี้ยของเฟดผลประกอบการไตรมาสถัดไปของหุ้นกลุ่มเทคและ AI แล้วก็ความคืบหน้าของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในไทย
ค่ะ
ปัจจัยพวกนี้จะส่งผลต่อทิศทางตลาดในระยะถัดไป แต่ไม่จำเป็นต้องเฝ้าหน้าจอทั้งวัน
เพราะอะไรคะ
เพราะการเสพข้อมูลมากเกินไปอาจทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดจากอารมณ์ได้ง่ายครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ถ้าให้สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ตลาดแดงในรอบนี้ก็คือการปรับฐานครั้งใหญ่หลังจากที่วิ่งขึ้นมาแรง
ครับ เป็นการปรับฐาน
โดยมีตัวกระตุ้นจากความกังวลหลายอย่างที่ประจวบเหมาะกันพอดี ทั้งเรื่องหุ้นเทคที่ราคาสูง ความไม่แน่นอนเรื่องดอกเบี้ย และที่สำคัญคือมีตัวเร่งปฏิกิริยาใหม่ คือแรงขายจากตลาดคริปโตที่ลามข้ามมา
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพใหญ่ จะเห็นว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ในโลกการลงทุนเลยครับ
อืม
มันคือวัฏจักรที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าสำหรับคนที่มีแผนระยะยาว และเลือกถือครองสินทรัพย์ที่มีคุณภาพ ช่วงเวลาแบบนี้มักจะเป็นโอกาสให้ได้ทบทวนพอร์ตของตัวเอง และวางแผนสะสมอย่างมีสติ มากกว่าการตกใจเทขายตามอารมณ์ของตลาดครับ
เป็นมุมมองที่ทำให้ใจเย็นแล้วก็มองเห็นโอกาสท่ามกลางความผันผวนได้ดีขึ้นมากเลยค่ะ
และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดหนึ่งครับ
เชิญเลยค่ะ
นอกเหนือจากการมองหาจังหวะเข้าซื้อแล้ว ตลาดในช่วงขาลงแบบนี้ ยังเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนคุณภาพพอร์ตของเราได้ดีที่สุด
อือหือ
มันทำให้เราเห็นว่าการลงทุนของเราที่ผ่านมานั้น อิงอยู่บนพื้นฐานของธุรกิจที่แข็งแกร่ง หรือเป็นเพียงการเกาะไปตามกระแสของความคาดหวังที่ไม่มีอะไรมารองรับ ลองกลับไปสำรวจดูนะครับว่าสินทรัพย์ในพอร์ตของเราจัดอยู่ในกลุ่มไหนมากกว่ากัน
ถูกใจเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Nonstop Investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์น่าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ และนอกจากนี้หากคุณสนใจในการลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Dime หรือ Webull สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษและหุ้นฟรีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ